นี่พ่อเริ่มหั่นหมูแล้วค่ะ ร้อนนะคะ เอาส้อมจิ้มไว้ นี่มีเด็กมาตรวจสอบงานนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านข้างๆนะคะ มาแวะทักทาย สวัสดีค่ะ วันนี้สองสาวพี่เฌอมีกับน้องมินดานะคะ อยู่บ้านนะ ตอนนี้เย็นแล้วค่ะ วันนี้เราจะกินข้าวที่บ้านกันนะ วันนี้พ่อทำอะไรให้กิน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ นี่เรารอพ่อทำกับข้าวกันอยู่นะ วันนี้พ่อทำอะไรให้เรากินเนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเป็นน้ำจิ้มของเด็กๆนะคะ พ่อทำไว้ให้นะ ยังไม่ได้ใส่พริกค่ะ นี่ค่ะมีผักสลัดด้วยนะ พ่อล้างใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วอะ เมนูอะไรเนาะนี่มีทั้งน้ำจิ้มมีทั้งผักเลยนะคะ สดๆเลยอะน่ากินมาก เด็กๆชอบค่ะ อ่ามาดูในหม้อกันสิคะพ่อต้มอะไรไว้ กำลังเดือดเลยอะโอ้ยนี่ค่ะ คอหมูนะพ่อบอกคอหมูซื้อคอหมูมาค่ะ ต้มมาสักพักนึงแล้วนะคะเนี่ย น่าจะต้มอีกนานค่ะ เพราะว่าเด็กๆกินด้วยนะ ต้มไปเปื่อยเลยค่ะนี่ เมนูอะไรเนาะ อ่านี่เป็นน้ำจิ้มของผู้ใหญ่นะคะนี่ พ่อใส่พริกเรียบร้อยแล้วของเด็กแยกออกไปแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ก็เป็นเส้นหมี่นะคะ ที่พ่อแช่น้ำไว้นะ ให้มันนิ่มนะคะ ก่อนไปต้มค่ะ เราไม่กินขนมจีนนะ เพราะว่าเด็กๆกินแล้วจะท้องเสียนะคะ ขนมจีน เราใช้เส้นหมี่แทนค่ะ นี่ เวลาจะไปต้มจะได้สุกเร็วขึ้นนะคะ แช่ไว้นะ นี่พ่อเริ่มหั่นหมูแล้วค่ะ ร้อนนะคะ เอาส้อมจิ้มไว้ นี่มีเด็กมาตรวจสอบงานนะคะ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนบ้านข้างๆนะคะ มาแวะทักทาย <laughs> เป็นสีสันในการทำอาหารค่ะ ฟังเพลินๆไปค่ะ นี่แม่ทอดปลาทูไว้นะคะ นี่ หอมมากเลยค่ะ ทอดเหลืองๆเลยนะ ตัดภาพมาตรงนี้ค่ะ <laughs> พี่สาวทำอะไรจ๊ะเนี่ย กวาดบ้านให้แม่เหรอจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ซ่อนแอบ โอ้แม่มองไม่เห็นเลยลูก ซ่อนแอบหลังไม้กวาดไม่เห็นเลยค่ะ ให้แม่นับได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อุ๊ยหัวโขกประตู โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บแม่เป่าให้เพียงเพียง จ้าเอ๋ <laughs> นี่ไงเจอแล้วค่ะพี่สาวซ่อนแอบอยู่หลังไม้กวาด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมินดาเห็นพี่สาวไหมจ้าแม่ไม่เห็นเลยอะ
นี่นาย
โอ้นี่ไง <laughs> พี่สาวซ่อนแอบแบบโอ้โหมองไม่เห็นเลยอะ
ให้แม่ซ่อนใช่ไหม
โอ้ยแม่จะซ่อนได้ไงจ้าแม่ตัวใหญ่อะมองเห็นพอดีไม้กวาดเล็กนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวมากลับปลาทูกันก่อนค่ะไปเล่นซ่อนแอบกับเด็กมา
เล่น
<laughs> ปลาทูเกือบไหม้ค่ะ <laughs> กระทะต่อไปค่ะ คนสวยเดินไปไหนมาจ๊ะเดินตามหาเจ๊อ้วนเหรอลูก อืมเจ๊อ้วนเราไปไหนคะ เห็นแต่เจ๊ตังอะ
นี่นาย
เราไปดูเจ๊อ้วนใช่เนี่ยเราเห็นแต่เจ๊ตังนะ
พูดไง
เนี่ยเจ๊ตังเนี่ย <laughs>
ตัวเปียกอะไรมาวะ
ให้แม่ซ่อน
มาแล้วค่ะนางงามของเราเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนไปไหนมา ไปไหนมาอ้วน
ไม่ไม่แม่ซ่อนแอบ
แบบไม่ถามไถ่ด้วยวะ ต้องบอก เออหยิบมาแบบไม่ได้ถามไถ่ด้วยนะ
นี่ค่ะปลาทูของเรานะทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะทั้งหมดหกตัวใหญ่ๆเลยนะคะนี่เด็กๆชอบกินค่ะปลาทูเคี้ยวง่ายกว่าหมูด้วยนะคะคืออันเนี้ยเน้นให้เด็กๆเลยนะคะ นี่แม่ก็กำลังทำการต้มหมี่นะคะ ลวกหมี่ค่ะลวกแป๊บเดียวนะ แล้วก็เอาขึ้นแล้วค่ะ โน่นค่ะสามพ่อลูกมากันพอดีเลย
แม่
นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นนะทำกับข้าวไปดูจรวดไปค่ะ จรวดบินมาบนฟ้าแล้วเชอมีมินดาเห็นไหมลูก
แม่มันมาตา
ดูสิคะนี่จรวดกำลังลอยมานี่ไงมีจันเจ้าด้วยอ่ะ โอ้เขาจะบินไปหาจันเจ้าหรือเปล่าอ่ะ โอ้เด็กๆแงนคอดูเลยค่ะนี่
เจ้า
<laughs> อ่าจรวดบินไปหาจันเจ้าหรือเปล่านะ เห็นไหมคะ
เขาน่าจะบินไปหาจันเจ้าแน่
ใช่ไหมคะโอ้เดี๋ยวรอดูนะหรือเขาจะเลยไปหรือเปล่า
เจ้า
โอ้เขาเลยแล้วว่ะพี่สาว เขาเลยจันเจ้าไปแล้วนอน อ่าเลยไปแล้วอ่ะพี่สาว
แม่จ๋า
เลยไปแล้วค่ะมินดา
แอบไหม แอ
โอเคจะเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว
บ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ๊ะพี่สาวกับน้องมินดาอยู่ไหนนะ เอ๊ะเด็กๆอยู่ไหนกันนะ นี่ไง <laughs> นี่ไงสองคนเลย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่ไง <laughs>
แม่ไปซ่อนพี่สาวครับ
โอเค แอบเด็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ มาดูข้างหลังกันค่ะ
นี่ไง
อ้าวเจอแม่ได้ไงอ่ะอุตส่าห์แอบตั้งนาน <laughs> นี่ค่ะก่อนกินข้าวก่อนกินมื้อเย็นนะคะวันนี้เด็กๆก็ได้ออเดิร์ฟไปหนึ่งอย่างค่ะคนละอย่างกันนะไปเล่นข้างนอกมาคือแบบคอแห้งนะคะขอไอติมคนละหนึ่งแท่ง
แม่สาวชอบ กิน
ไหนจ๊ะอาติมติม พี่สาวกินไอติมรสอะไรจ๊ะ
ว่า
โคล่าเหรอคะอร่อยไหมลูกถูกใจนะคะอืม
ไอ้
เย็นไหมคะ
กิน
เย็นมากไหมลูกโอ้ถูกใจใช่ไหมคะวันนี้
แม่จ๋า
จ๋า
เล่นนะคะ
โอ้เย็น <laughs> โอ้ นั่นไงมีคนเรียนแบบตลอด <laughs> นี่ได้คนละแท่งไปเลยนะคะไอติม
ไม่
นี่ออเดิร์ฟก่อนกินมื้อเย็นกันค่ะ ชื่นใจเนาะพี่สาว
ได้
อ่ามินดาก็ชื่นใจใช่ไหมจ๊ะ เย็นเย็นชื่นใจ
ยินได้
อืมนี่ค่ะอาหารมื้อเย็นของเราเสร็จแล้วนะ ที่ทำวันนี้นะคะก็คืออาหารเวียดนามนะคะหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าบั่นหอยนะบั่นหอยเนี่ยหรือเรียกเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือเส้นหมี่หมูสามชั้นนะคะนี่เขาจะลวกเส้นหมี่นะแล้วก็ทำเป็นแพรๆกินกับหมูสามชั้นแต่ว่าหมูสามชั้นวันนี้เราเปลี่ยนเป็นสันคอนะคะเพราะว่าไขมันน้อยหน่อยเนาะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มถั่วค่ะอันนี้ของแม่กับพ่อนะใส่พริกด้วยอันนี้ของเด็กค่ะน้ำจิ้มหวานนะพ่อทำให้ แต่ที่เราทำเสริมขึ้นมาก็คือเป็นปลานะปลาทู หรือจะบอกว่าเป็นเมี่ยงปลาทูอีกก็ได้หนึ่งเมนูเลยนะคะอันนี้คือให้เด็กๆเลยค่ะนี่เพราะว่าเด็กๆจะเคี้ยวหมูแล้วยากหน่อยนะคะ <laughs> ถ้าเคี้ยวปลาก็คือจะง่ายเลยนะกินปลากับเส้นหมี่แล้วก็ผักเป็นเมี่ยงปลาค่ะอีกหนึ่งเมนูนะ อาหารเวียดนามเนี่ยที่อรัญประเทศนะคะเขามีหลายร้านเลยนะพ่อกับแม่ก็พาน้องไปกินบ่อยอยู่ค่ะไปกินหลายร้านอยู่นะลองมาหลายร้านเลยค่ะแต่วันนี้พ่อทำให้กินเองที่บ้านเลยค่ะแค่เปลี่ยนจากหมูสามชั้นเป็นสันคอนะคะ เดี๋ยวลองมากินกันดูค่ะ
อาหารเหรอ
ใช่ค่ะพ่อเป็นเชฟทำอาหารนี่ค่ะเด็กๆต่อคิวมาแล้วค่ะ นี่พ่อทำให้นะ เดี๋ยววันนี้จัดการให้แบบคนละคำคนละคำนะคะ
ตั้ง
วันนี้ไม่วันนี้ใส่จานใส่อะไรให้คือกินเองไม่ได้นะวันนี้ ต้องจัดเป็นคำๆให้แบบนี้นะคะนี่ใส่น้ำจิ้มหวานให้เรียบร้อยแล้วพี่สาวจ๋า
อ่ะ
อ้ามนี่อุ้ยกินผักเก่งมากพี่เชอมี ม้วนเข้าไปเลยลูก <laughs> อ่านี่ของน้องมินดานะมินดาขอเป็นปลานะคะพ่อ
ตั้ง
นี่ของน้องมินดาเป็นปลาทู
ตาดู
ดูก้างดีๆนะคะพ่อ
บอ
นี่ใส่น้ำจิ้มแล้วห่อห่อไหนใครกินผักเหมือนพี่สาวคะเก่งมากเลย
มันคืออะไร
นี่ของพี่สาวปลาทู นี่คำนี้ของพี่เชอมีค่ะจะเป็นปลาทู
นี่กูกินอะไรเนี่ย
นี่ใส่น้ำจิ้มหวานของเด็ก นี่ของพี่เชอมีคำที่สองเก่งมากเลย นี่ จัดของมินดาต่อเลยค่ะ
มินดา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอืมมินดาโอ๊ยกัดมือพ่อ อ๋อหิวไปหน่อยงับมือพ่อด้วย นี่ค่ะผักสลัดแบบสดมากเลยนะคือบ้านเนี้ยแม่จะสอนให้พี่เชอมีกับน้องมินดาเนี่ยกินผักตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ชอบด้วย
อย่างเช่นที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวตามร้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกตลอดเลยนะว่าให้ใส่ผักด้วยนะเพราะว่าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวส่วนมากคือเขาจะคุ้นชินกับการไม่ใส่ผักนะ แล้วเขาก็จะทำแบบไม่ใส่ผักมาให้เลยนะคะเราต้องต้องบอกแม่ค้าเกือบทุกร้านเลยนะว่าถ้าบ้านเนี้ยก็คือต้องใส่ผักให้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยดูพ่อต่อคิวแล้วพ่อป้อนไม่ทันแล้วนะดู
สาว
<laughs> โอเคค่ะอันนี้คิวพี่สาวจัดไปค่ะ อามินดามินดาต่อพ่อดูอูดูพี่สาวม้วนใหญ่เลยอะ โอ้มินดาต่อคิวนะพ่อ นี่พ่อมือป้อนเลยนะคะนี่
ปลาเยอะ
ปลาเยอะๆย่อยง่ายค่ะเคี้ยวง่ายย่อยง่าย
ง่าย
อ่าย่อยง่ายลูกย่อยง่าย อ่าม้วนแล้วมินดามินดาจ๋า
ๆมินดา อ๋ออ่า
อ่านี่ของพ่อละค่ะ
นี่ของแม่ของแม่
เดี๋ยวพ่อขอเบรกก่อนนะคะเบรกเด็กๆก่อนให้เคี้ยวกันไปก่อน แล้วตอนนี้ถึงเวลาของผู้ใหญ่ต้องกินเองแล้วค่ะนี่พ่อใส่ผักเยอะๆเลยนะพ่อชอบ พ่อพี่สาวมารอต่อคิวอีกแล้วอาจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกพ่อขอคำนึง แน่พ่อใส่น้ำพริกนี่โอ้
ว้าว
อ๋อมปลาทู
จิ้มอร่อยเนาะ
อะไรทำใช่ไหม
น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมคะนี่โอ้พี่เชอร์มีสุดยอดมาก
น้ำจิ้ม
อ่าเดี๋ยวทีนี้จะถึงเวลาพ่อกับแม่กินกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะป้อนเด็กๆสลับไปเรื่อยนะ สำหรับบ้านไหนอยากทำกินก็ทำได้ง่ายๆนะคะ น้ำจิ้มถั่วเนี่ยก็เหมือนกับที่เรากินกับหอยแครงเลยนะ
น้ำจิ้มถั่วตัด
ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ
น้ำจิ้มถั่ว
ค่ะสำหรับวันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดาสองสาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลาด้วยมื้อเย็นนะ ขอให้ทุกบ้านอิ่มอร่อยกันนะคะ ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พี่เชอร์มี พี่เชอร์มีกินอะไร
อ๋อโอ้สุดยอดสุดยอดอามินดาพ่อ